ในสถานการณ์ปัจจุบันที่โลกพันผวนอยู่ตลอดเวลาทุกคนกำลังประสบปัญหารุมเร้ารอบด้านจนทำให้ท้อแท้เบือ่อนายสับสนในชีวิตหมดกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปในภาวะเช่นนี้เนะี่ยหากมีใครสักคนที่เข้าใจ และคอยให้กำลังใจเราก็คงจะรู้สึกดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงน่ะใครสักคนที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆดังนั้นบุคคลที่จะให้กำลังใจเราได้ดีที่สุดก็คือตัวของเราเองอย่าไปคิดว่าปัญหานั้นเป็นปัญหา พราะทุกปัญหานั้นล้วนไม่มีวิธีแก้ไขฉะนั้นปัญหาจึงมีไว้ให้แก้ไม่ใช่มีไว้ให้กรุ้มขอเพียงเรานะ่ะเดินออกจากปัญหาและทำจิตใจให้สงบเดี๋ยวเราก็จะพบทางออกเรารู้จักคำว่าหยุดชีวิตเราก็จะพบความสุขมากกว่าที่เราเป็นอยู่ ใจหยุดนิ่งจะทำให้เราพบทางสว่างจะนำพาเราไปสู่ความอิสระเสรีเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ได้เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะคือพระนิพพานพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าตรัสไว้ในจุลชนกชาดกว่าวายเมเทวะปุริโส นิพนนพินไทยะปันดิโตบุรุษผู้เป็นบัณฑิตไม่ควรท้อถอยควรมุ่งหมายจนกว่าจะประสบความสำเร็จอัทยาศัยของพระบรมโพธิสัตว์ที่น่าศึกษายอย่างหนึ่งก็คือเมื่อท่านตัดสินใจทำอะไรแล้วจะไม่ย่อท้อหากไว้สำเร็จก็เป็นไม่เลิกลา ท่านจะไม่ตามใจกิเลสเพราะรู้ว่ากิเลสคือสิ่งที่ชักจูงใจให้ตกต่ำต้องเวียนวนอยู่ในมหาสมุทรแห่งทุกข์ในสังสารวัฏไม่สามารถข้ามขึ้นสู่ฝั่งพระนิพพานได้เพราะฉะนั้นรัพบรมศาสดาจึงทรงสั่งสอนให้พุทธสาวกมีความเพียรไม่ลดละ แล้วคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรถ้าหากย่อหย่อนเสียแล้วความสำเร็จที่ตั้งเอาไว้ก็จะไลายออกไปแม้กระทั่งการสั่งสมบุญก็ต้องมีความเพียรมีใจจดจอ่อไม่ย่อท้อเมื่อเจออุปสรรคอุปสรรคนอกจากจแะแปลว่า สิ่งที่ขวางกัน้นการทำความดีของเราแล้วนนักปราชญ์ยังให้ในยะอีกในหนึ่งว่าอุปสรรคแปลว่าเข้าใกล้สวรรค์ใกล้ความสุขและความสำเร็จดังนั้นเมื่อพบเจออุปสรรคก็ให้ดีใจเถิดว่าเราใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้ เราก็มารับฟังเรื่องราวของมหาทุกตะผู้ไม่ย่อท้อในการทำความดีกันต่อเมื่อวานนี้หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่มหาทุกตะเสียใจที่ผู้นำบุญโมัแต่สารวนจนหลงลืมทำให้มหาทุกตะไม่ได้พระไปฉันที่บ้าน แต่ผู้นำบุญก็ชี้ทางสว่างให้ว่าท่านจะพิ่งท้อแท้ใจไปเลยระบรมศาสดาทรงเป็นผู้อนุเคราะห์คนยากคนจนขอให้ท่านไปนิม,มนต์พระพุทธองค์ให้ไปเสวยที่บ้านเถิดในวันนั้นระบรมศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลก ในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นมหาทุกตะก็ไม่ได้ขายพระยาณทรงทราบว่ามหาทุกตะคิดจะเลี้ยงพระจึงได้ตั้งใจทำงานรับจ้างเพื่อจะเอามาทำบุญแต่ว่ามหาทุกตะจะไม่ได้เลี้ยงพระเนื่องจากคนที่มาบอกบุญน่ะ ลืมแบ่งพระให้มีแต่เราตถาคตเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของมหาทุกตะในครั้งนี้เมื่อท,ทรงเห็นเช่นนั้นแล้วก็ทรงทำสระร,รกิจแต่เช้าตรู่แล้วเสด็จกสู่พระคันธกุฎีประทับนั่งรอคอยเวลาที่จะสงเคราะห์มหาทุกตะฝ่ายมหาทุกตะ เมื่อรับคำแนะนำแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่พระคันธะกุดีซึ่งมีทั้งพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมทั้งเหล่ามหาเศรษฐีทั้งหลายที่กำลังรอคอยรับบารจากพระบรมาศาสดาทุกท่านต่างก็พูดห้ามปรามมหาทุกตะว่า เวลานี้นะ่ยไม่ใช่เวลามาขออาหารเจ้าจึงออกไปซื้อกอนเพราะที่ผ่านมาเคยเห็นแต่มารอคอยรับอาหารที่เหลือจากพระที่ท่านฉันเสร็จมหาธุกตาตอบว่าข้าพระองไม่ได้มาขออาหารแต่มาเพื่อถวายบังคมพระบรมศาสดาตัางหาก ว่าแล้วก็ซบศีรษะลงที่ธรณีพระคันเดกวดีกราบทูลเสียงดังว่าผู้ที่ยากจนกว่าข้าพระองค์ในพระนครน,นี้นะไม่มีอีกแล้วพระพุทธเจ้าค่ะขอพระผู้เป็นนาถะของโลกทรงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์ขอทรงสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์เถิด ธรรมดาของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็จะทรงอนุเคราะห์ชนทุกชั้นโดยพระมหากรุณาธิคุณโล์จึงทรงรับอารัธนาและกับประทานบาทแก่มหาทุกตะมหาทุกขตะร,ะรับบาทด้วยความดีใจเสมือนหนึ่งได้มหาสมบัตจิจักรพรรดิน้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสอง ด้วยความปราบรื้มปีติยินดีแม้พระราชามหมาหมัดจะอ้อนวอนขอบาทหรือต่อรองขอซื้อบาทด้วยราคาเป็นแสนเขาก็ไม่ยอมขายเพราะมหาทุกตะนมีปัญญาเห็นว่าบุญท่านนั้นที่จะเป็นสมบัติติดตัวไปได้ทั้งในภพนี้ และพบบึ้งหน้าเขาจึงไม่ยอมยกบุญนี้ให้แก่ใครเพราะบุญใหญ่นี้นะ่ะไม่ใช่ของสาธารณะสำหรับคนทั่วไปจึงตอบปฏิเสธว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่สุดในเวลานี้คือบุญทรัพย์สมบัติแม้อมกองทบบุเขา พระพเจ้าก็ไม่ต้องการเมื่อมาหาทุกตะไม่ให้บาดกับใครใครๆก็ไม่สามารถมายื้อแย่งอาบาตท,ที่พระบรมศาสดาทรงประทานให้ได้ฝ่ายพระเจ้าแผ่นดินทรงดำริว่ามหาทุกตะแม้ถูกเขาเอาทรัพย์มาลอกก็ไม่ให้บาทของพระบรมศาสดา,สดาช่างมีใจเด็ดเดี่ยวจริงหนอ ถ้าอย่างไรในเวลามหาทุกตะถวายทัยธรรมเสร็จเราค่อยทูลนิมนต์พระบรมศาสดาไปรับพัะตาหารที่พระราชมนเทียนที่หลังก็ได้วันละก็ชักชวนกันตามสเสด็จพระบรมศาสดาไปที่บ้านของมหาทุกตะฝ่ายเท้าสกเทวราช การจัดอาหารเรียบร้อยแล้วก็ปูอาสนะอันสมควรสำหรับพระบรมศาสดามหาทุกตะในมนพระบรมศาสดาเสด็จเข้าไปข้างในปกติบ้านของมหาทุกตะจะหลังเล็กและต่ำมากแต่หากไม่ก้มลงก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แต่สำหรับพุทธองค์แล้ว ลรไม่ต้องก้มก็เสด็จเข้าไปได้ประตูจะขยายใหญ่ออกเองนี่ก็เป็นผลแห่งมหาธรรมบาร,รมีที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ถวายไว้ดีแล้วและเป็นผลแห่งการแสดงความนอบน้อมต่อบุคคลผู้ควรกราบไหว้บูชาฉะนั้นพบชาตินี้จึงไม่มีใครหรือสิ่งใด จะให้พระองค์ต้องกลมทิศให้อีกต่อไปเมื่อพระบรมศาสดาประทับนั่งแล้วท้าวสักกะก็ได้เปิดข้าวยาคูและพตาหารกล่นอาหารเหมือนกับสุทธาโพธ์ของเหล่าเทวดากล่นอหอมหวนยวนใจได้ตลบไปทั่วทั้งพระนครพระราชาทรงตรวจดูข้าวยาคู และอาหารของมหาทุกตาแล้วก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ุ้เจริญหม่อมฉันคิดว่าไยธรรมของมหาทุกตะจะเป็นอย่างไรจรึงตามมาดูครั้นเห็นแล้วก็ให้รู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งเพราะหม่อมฉันไม่เคยเห็นอาหารที่เลิศอย่างนี้ ที่ไหนมาก่อนเลยพระเจ้าค่ะ่อสนทนาเสร็จแล้วก็กราบทูลลาสเสด็จกลับพระราชนเทียนมหาทุกตะและภรรยาพร้อมด้วยเท้าสักกะตานก็ได้ก,กุลีกุจอถวายอาหารหวานคาวน้ำดื่มน้ำางประหัตด,ด้วยความเลื่อมใส่เป่อพระบรมศาสดาทรงเสวยพัตตาหารเสร็จแล้ว ก็สอนนโมทนาในกุศลจิตศรัทธาของมหาทุกตะใจนั้นก็เสด็จลุกจากสันนะเพื่อกลับพระวิหารเรื่นทรงบอกให้มหาทุกตะรับบาทแล้วตามส่งพระบรมศาสดามหาทุกตะกระดีบขเข้าไปประคองบาทตามเสด็จด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่ครั้งนี้ ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงต้องมาติดตามฟังในครั้งต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อก็มีข้อคิดเล็กๆในน้อยมาฝากลูกๆว่าถ้าเรานะ่ะตั้งใจทำความดีอะไรแล้วเนะี่ยเราต้องทำให้สำเร็จอย่าเพิ่งไปย่อท้อชีวิตจะดูมีคุณค่า และงดงามเมื่อก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นจะอยู่กับเรานะไม่นานไม่ช้าก็จะจากไปขอเพียงเราจะไปยอมแพ้ยอดนักสร้างบาร,รมีทั้งหลายในการก่อนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้กระเพาะท่านจริงช่วงสร้างบาร,รมีในยุคที่ลำบากลำบากนี่แหละ แล้วกระแสบุญจะส่องผลแรงในช่วงนั้นเนื่องจากเป็นสิ่งที่ทำได้ยากดังนั้นผู้ที่ทำได้ต้องมีกำลังใจสูงส่งเมื่อสามารถทำได้ก็จะเกิดมหาพิติส่งผลในกระแสทานแห่งบุญที่สอดละเอียดซ้อนลงมาในกลางกายมีกำลังแรงมากเป็นพิเศษ จนสาม,มารถเล็กผันชีวิตของผู้นั้นให้ประสบความสำเร็จได้และได้ดียิ่งกว่าใครๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นสู้ต่อไปนะจ๊ะสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะสู้จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมกันทุกทุกคนในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพรรนามัยที่แข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นมันสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีมณีอนัอนต์นจักรวาลอำนวยสุข สถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาปนา